God Oh my god สวัสดีค่ะ ฮานอยวันนี้แตกสามตัว หกหนึ่งเก้า หนึ่งหกเก้า เจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้า โอ้ย เสียดายเสียดายมัวแต่ขายของพี่น้องเอ้ยบ่ได้ฮอดจิ้มมือนี้ ลืมไปเลย มาเบิ่งนาฬิกาอีกทีว่าลืมไปแล้ว เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้ว ตามต่อตามต่อตามต่อแตกสามตัว แตกสามตัว แตกสามตัวหนึ่งหกเก้าออกหกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ล่างตรงตรงหนึ่งเก้าก็ตรงตรงโอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากห้องไห้เด้บ่ได้จิ้มลืมลืมลืม เฮ้ย ลืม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 โอ้ยกูเสียดายเด้ เสียดายเด้ แตกสามตัว ดูชัดๆไปดูย้อนหลังได้เลยลงเมื่อคืนนี้ประมาณสองหรือสามทุ่มนี่แหละ เออไม่ได้ลงให้อีกวันนี้ยุ่งทั้งวันเลย ยุ่งเคลียร์ของ สั่งของ เออ แตกว้ายเสียดาย เสียดาย เอาตามต่อตามต่อ ขอให้มา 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 ขอให้มาแปดเก้าเก้าแปดขอให้มาแปดเก้าเก้าแปดเจ็ดแปดแปดเจ็ด ขอให้มาเก้าเจ็ดแปดเด้ออ่ะ ที่พูดอยู่นี่ก็ยังไม่ได้จิ้มเลยนะ ไอไอปกติเนี่ย ปกติเนี่ยยังไม่ได้จิ้มเลย เอออ่ะรอรอรอเอา รอเอารอบเอ่อ วี ไอ พี เนาะยังไม่ได้จิ้มนะอ่ะเอาใครที่จิ้มก็จิ้มจิ้มใครจิ้มวันนี้รวยวันนี้ใครจิ้มวันนี้รวยบอกได้เลยใครจิ้มวันนี้รวย ตรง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 เลยไม่มีเก็บไม่มีกั๊กไม่มีอะไรเลยวันนี้นะโคตรเดินดีเลยดีมากๆเลยโอ้ยเสียดายมากเลย เสียดาย เสียดายเสียดายโอ้ยเสียดาย โอ้ยแตกสามตัวอีกต่างหากโอ้ยวันอะไรวันนี้ทำไมวันเฮงจังเลยวันนี้โอเค